ช่วงนี้หน้าฝนพี่น้องกระบนกระจมกันว่าไปค้าไปขายก็โอ้ยหากินลำบาก ออกไปค้าขายแต่เช้าหกโมงหกโมงเช้าพอเจ็ดโมงหน่อยฝนตกอีกแล้ว <laughs> นะพอแปดหน่อยแดดออกอีกแล้วพอเก้าโมงฝนตกอีกแล้ว <laughs> ของที่เหมามาของที่ขนมาขายนะก็เลยเสียก็เลยทิมลังมือก็ขาดทุนลังมือก็ไม่ได้ขายบ้างนะลังมือก็ไปเสียค่าน้ำมันฟรีนะเฮ็ดจังไดอีน้อยเสมนะของเปียกหมดแล้วค่าขายก็บ่ได้กำไรเลยช่วงหน้าฝนนี่นะไอ้เสมก็แนะนำครับผู้ใดก็ไปค้าไปขายหน้าฝนก็ต้องมีหลังคามีตู้บ่ให้เข้าของเสียหาย ถึงจะขายได้หน่อยก็สร้างของเขาบ่ได้บูดบ่ได้เน่าบ่ได้เสียหายเขาก็ต้องมีหลังคาเคลบอยป้องกันฝนไว้โอเคป่ะ
ครับ
เมื่อนี้จัดให้สำหรับรถครอบครัวเอาไปค้าเอาไปขาย REVO สี่ประตู สองจุดสี่ J พัดปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด ไอเสียไม่พรเพียงแค่ เจ็ดพัน บาท
โอ้โหโคตรถูก
อ่าดูเลย ได้สี่ประตูพร้อมขายผ้าขายแพร่ขายผลไม้รากไม้ไปตลาดนอกตลาดนัดนะตั้งโต๊ะขายข้างทุ่งข้างทางขายก๋วยตุ๋งก๋วยเตี๋ยวได้บัดบ่ต้องย่านครับเขามีหลังคากันฝอกกันฝนได้สะดวกสบายนะหลังคาไฟเบอร์อย่างดีพร้อมกับกระจกระบุงระบายแอร์ไปด้วยไปให้ไปหน้า
กระจกกันกระสุนไว้
นะ บ่กันกระสุนแล้ว <laughs> ไปให้ไปหน้าเอาหมาเอาแมวเอาบักจอบเอาบักจกนะขึ้นหลังรถไปได้คือกัน
อืม
นะเขาให้เขาหน้าเขาสวนได้เบิดนะพร้อมหลังคาเคลบอยเหมาะสำหรับพี่น้องใส่ในช่วงหน้าฝนนี่แห้งนะก็ทำมาหากินสะดวกสบาย
ครับ
นะหน้าฝนมันเป็นอุปสรรคต่อเฮาแต่ว่าหากเฮามีแนวป้องกัน
แม่นครับ แล้วนาฮักล่ะเป็นครับ เป็นอุปสรรคของไผ
เออ ฮะ
นาฮักเป็นอุปสรรคของไผ
หน้าฮักกะจีบเอาซะแล้ว
โอ้
<laughs> เออเบิ่งไม้ทำไมอะไรเจ็ดหมื่นโล
เจ็ดหมื่นสี่
เมื่อกี้นี่ถึงได้แล้ว
นะ
บอกถึงได้แล้ว
อุปสรรคหนาฝน
เออ หน้าฝนมันก็เป็นอุปสรรคต่อเฮาแต่คันเฮามีแนวป้องกันก็บ่ต้องย่านครับหมดอุปสรรคอุปเบิดอุปสรรคเบิดปัญหาไปเฮาก็ตั้งใจทำมาหากินตั้งใจทำมาหาเงินตั้งใจหาเงินมาส่งค่างวดรถอย่างเดียวแม่นบ่
ครับ แม่นครับอ้าย
นี่แฟนเพจเดิมรองแก้มเดิมฝากระโปรงน็อตไม่ขยับสวยงามไอเสมก็ใส่ตัวนี้อยู่ครับอาจจะบลออาจจะบแต่งรออาจจะบแต่งโก้แต่ว่าสะดวกสบายได้ไปต่างจังหวัดไปได้ไม่ดีก็ขนของได้สะดวกสบายหลายนะเอา เจ็ดพัน ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนแถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงหนึ่งคันไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด
ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว